โอเคครับผมนี่เป็น Ryuka Classic นะครับผม ร้อยสิบนะครับ อาร์ เค ร้อยสิบนะครับผมคันนี้สีเขียวครับ เขียวขาวนะครับผมคันนี้ปีสองศูนย์นะครับผมปลายเดือนเมษาสองศูนย์นี่เองนะครับผม ถือว่าเป็นรถใหม่มากๆเลยครับวิ่งมาเพียง สี่พัน โลเท่านั้นนะครับ คันนี้ถือว่าใสมากนะครับใสมากเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดู สภาพรถกันเลยนะครับผม ไล่ดูสภาพรถกันเลย นะครับเดี๋ยวผมจะไล่มาจากฝั่งนี้ก่อนเนาะ นะครับ นี่ฮะ ดูล้อครับ หมุดดุมใสมากนะครับเนี่ย เพราะรถปีสองศูนย์ปลายเดือนเมษาครับจะกลางปีอยู่แล้วนะครับล่าสุดเลยปีล่าสุดเลยนะครับเนี่ย นะครับดูได้เลยนะครับ สวยมากครับคันนี้ นะครับดูทงดูท่อครับเงาวับเลยเนาะ นะครับเครื่องนะครับ เดิมๆนะครับผมน็อตเดิมไม่เคยขยับนะครับนี่ นะครับผม ใหม่จริงครับผมใหม่จริงนะครับผม โอเคไล่ดู กันต่อไปเลยเนาะ นะครับ คันนี้จะมี รอยใช้งานเล็กๆน้อยๆครับเนี่ยฮะเป็นรอยใช้งานตรงบังลมหน้านะครับจุดนี้นะครับ บางๆนะครับผมบางๆนะครับผม แล้วก็นี่ครับ ดูครับน็อตห้องโครงห้องเครื่องนะครับสวยมากนะครับใสจริงๆนะคันนี้ นะครับผมเดี๋ยวดู พวก ล้อหน้าครับนี่ หมุดซี่ลวดดุมนะครับใสจริงๆนะนะครับ ใสมากครับผมโอเคไล่กันไปต่อครับ อันนี้มีตะกร้าหน้าครับแล้วก็ตะกร้า ข้างหลังบังลมก็มีนะครับผม ดูฝั่งนี้ต่อครับ รอใสนะครับคันนี้ถือว่าใสเลยนะครับเครื่องของนี้ครับ ใสจริงๆ นะครับผมนี่ สภาพโดยรวมถือว่าสวยนะฮะ นะครับผม อันนี้เป็นรอยสกปรกนะเอาคาหน้าขัดออกนะครับผม นี่นะครับ ยังเงาอยู่เลยนะครับเนี่ย รูปิดบังโซ่เนาะ ดูครับดูสภาพของเขาครับ สวยจริงๆนะฮะสภาพบงสภาพเบาะนะครับ มีเหล็กจับท้ายนะครับ นี่ สภาพโดยรวมครับผมคันนี้ สี่พัน โลนะครับ ยังวิ่งมาไม่เยอะโอเคเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกันเลยนะครับผม นะฮะ โอเคครับคันนี้สตาร์ทมือนะครับผมสตาร์ทเท้าก็มีนะครับสตาร์ทเท้าจะอยู่ตรงนี้นะครับสตาร์ทมือจะอยู่ตรงนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องครับ นี่ฮะ เดิมหมดนะครับผมเสียงนุ่มๆเลยครับ เดิมๆนะครับ นี่ ไฟหน้าครับผมสูงต่ำติดหมดนะฮะ เห็นไหมครับ ไฟท้ายฮะดูไฟท้าย นี่ครับผม จะลองเบิ้ลให้ฟังนะครับผม ฟังเสียงเครื่องนะฮะ เดิมครับ เดี๋ยวลองเข้าเกียร์ดู นะ เหยียบลงนะครับ นี่ฮะล้อหมุนนะครับ ลองเร่งดู ถือว่าใหม่นะคันนี้สวยเลยนะครับผมโอเคสำหรับ Ryuka Classic คันนี้นะครับผมใครสนใจทักมาทักมาติดต่อมาได้เลยนะครับผมผมลง description ไปแล้วนะครับรายละเอียดนะครับใน ในใน description นะครับผม คันนี้เนาะ ก็เกือบกลางปีสองศูนย์แล้วนะครับถือว่าใหม่สุดๆเลยนะครับผม มีเพียงรอยใช้งานเล็กๆน้อยๆครับผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับผมให้ลูกค้าเห็นกันเลยเนาะ โอเคสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้ครับ